ลูกผู้ชายเลือดเดือด พวกเขาพร้อมแล้วที่จะขึ้นสังเวียนไลฟ์คอนเสิร์ต พร้อมสร้างความเดือดกับสองคู่จิ้น เต๋าคชา เอมน้ำ และร่วมเพิ่มความเดือดกับวงเฮิร์ส 4 มิถุนายนนี้สดจากสวนเพลิน เริ่มดวลความเดือด 12:45 น.เป็นต้นไป